การเปิดตัวโครงการไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ถูกพูดถึงค่อนข้างมากนะครับว่าเป็นการนำเสนอโครงการออกมาเพื่อแก้เกี้ยวแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นถึงข้อดีข้อด้อยของโครงการเงินกู้ สอง ล้านล้านบาทของรัฐบาลในมุมไหนอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องของโลโก้นะฮะไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ มีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะครับว่าไปก๊อปปี้มาหรือยังไงฮะแล้วไอ้ตัว
ครับมันเป็นโลโก้เดียวกับ
ของรัฐบาลใช่ไหมครับ
อนาคตไทย
อนาคตไทยนี่เป็นของของรัฐบาลชุดนี้เหรอฮะ
ของรัฐบาลครับ
ครับ
อ๋อที่
มันเป็นโลโก้เดียวกันซึ่งผมคิดว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรเนื่องจากว่า
ต้องฟ้องฮะ
ต้องฟ้อง
ต้อง
ต้อง
เลยนะ
ฟ้อง
ฟ้องฮะก็สไตล์ก๊อปปี้ตลอดนะฮะ
คือ เขาตั้งใจเทียบเคียงฮะสองล้านล้านเขายังไม่คิดเลยฮะตัวเลข
อ่า
เขายังเอาตัวเลขตัวนี้มาตั้งแล้วก็บวกบวกกันให้รวมกันเป็นสองล้านล้านเพราะนั้น
<laughs> ใช่ไหมฮะ ฮะ ครับ
ครับ
เขาตั้งใจเปรียบเทียบ
อืมครับ
นะนี่ก็ อันนี้อย่าไปว่าเขาเลย
ครับ
อย่าไปฟ้องเลยฮะอาจารย์วิโรจน์
คือคือคุณกรณ์เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าอ่า คือเป็นเป็นทีมงานของคุณกรณ์นะฮะคุณ
ครับ
พัชนตนะฮะพัชนตนะฮะเราหะวานิชก็บอกว่าเป็นหนึ่งในทีมงานที่บอกยอมรับเองนะว่าเป็นผู้คิดโลโก้ดังกล่าวของไทยเข้มแข็งสองพันยี่สิบ
อ๋อนี่เขาคิดเขาคิดเองใช่ไหมฮะโอเคฮะ
อ่าแล้วก็ไม่แต่ว่าเขาบอกว่าจงใจที่จะใช้โลโก้คล้ายกันเพื่อสะท้อนว่าแผนงานของรัฐบาลในโครงการเงินกู้สองล้านล้านบาทนั้นเป็นแผนที่คิดโดยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอ้าว นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีแนวโน้ม ที่จะเป็นไทยเข้มแข็งภาคที่สองและโครงการเกือบทั้งหมดของรัฐบาลชุดนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นคนคิดยืนยันว่าโลโก้ที่ออกมาไม่ได้ลอกพรรคเพื่อไทยลอกพรรคประชาธิปัตย์ต่างหาก
โอ้โห
อ้าว
ดีฮะ
ตกลงยังไง
เนี่ยฮะตาม
ใคร
คือ
สไตล์ฮะ
ลอกใครวะเนี่ย
คือโครงการเอ่อหลายๆโครงการต้องยอมรับว่าประชาธิปัตย์เขาเริ่มมาแต่เขาเริ่มแบบทำนี้ทำนี้ทำนี้
อ่า
ไม่สร้างเป็นบ้าน
ครับ
ไม่สร้างเป็นประเทศไม่สร้างเป็นชาติ
อ๋อ ครับ
ครับ
เนี่ยมันมันคือความต่างทีนี้คือ
อืม
การหยิบแต่ละเรื่องมาบูรณาการกันแล้วหยิบ ไอโครงการนี้งัดประเทศไทยออกไปสู่ พ้นกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
ครับ
ไม่ใช่ประชาธิปัตย์แน่นอนเป็นเพื่อไทยทำอันนี้ก็ต้อง
อืม อืม
บอกกันแฟร์ๆแต่ว่าหลายโครงการปฏิปต่อยบยิบยิบย่อยเนี่ยนะคมนาคมคิดมาฮะไอ้ทางคู่เนี่ยสมัยคุณชวนแล้ว
ครับ อืม อืม
รถไฟความเร็วสูงก็ไปคุยกับจีนแล้วจีนก็คุยกันมาก็เสนอมาทำอะไรเงี้ยคือ
ครับ
ไอเดียหลายๆอย่างมาจากประชาธิปัตย์อันนี้ต้องแฟร์ๆอืม
อืมอืมครับแต่ว่าทางทางรัฐบาลเองวันที่
ครับ
ยี่สิบหก ใช่ไหมฮะที่จะมีการทำโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย
อ่าครับ
สองพันยี่สิบ
ครับ
จะมีการออกไปทำความเข้าใจนะฮะในโครงการเงินกู้ สอง ล้านล้านบาทให้กับประชาชนใน สิบสอง จังหวัดนะฮะระหว่างช่วงตุลาถึงพฤศจิกา ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ประชาชนได้เห็นว่า โครงการสองล้านล้านเนี่ยทำอะไร
ครับ
แล้วก็ประชาชนจะมีชีวิตดีขึ้นอย่างไร การกระจายความเจริญไปยังภูมิภาค
ครับ
ในจังหวัดต่างๆเนี่ยนะฮะทำอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะอธิบายให้เห็นว่าการใช้เงินเนี่ยมีความโปร่งใสอย่างไร
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันประชาธิปัตย์อาจจะมีเวทีคู่ขนานไปด้วยก็ได้นะฮะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะว่าเขามีแผนออกไปแล้วยังว่าจะมีการโรดโชว์ด้วยหรือเปล่าว่าไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ
ฮะ
เขาจะทำอะไรยังไง
ครับ
คือ โอเคฮะก็
ผมคิดว่าไอโครงการที่เขาจะไปทัวร์ สิบสอง จังหวัดเนี่ยมันมาจากปลายปีที่แล้วที่เขามีนิทรรศการที่ศูนย์ราชการ
อ่า
อืม
แล้วก็มีเสียงเรียกร้องให้ไปเดินทางไปทั่วประเทศว่า
ครับ
ครับ
คือคนเขาอยากรู้จักว่าโครงการนี้มันเป็นยังไงผมก็เลยคิดว่าเขาคงจะปั้นต่อยอดมาจากตรงนั้นแล้วก็
อืม
ครับ
กระจายกันไปซึ่ง
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีซึ่งอันนี้โอเคแต่ผมว่ามันก็สิ่งที่สวพูดนะก็ตั้งคำถามได้ดีเหมือนกันว่า
อืม
ยังไม่ผ่านสวเลยทำไมคุณไป รณรงค์โครงการนี้แล้วล่ะมันเหมือนกับว่าไปกดดันสวให้ต้องผ่านโครงการนี้โดยมารยาทก็
อืม ครับ อืม
ผมคิดว่าเออโอเค
ครับ
เรื่องมารยาทก็เป็นเรื่องที่แต่ผมว่ารัฐบาลก็รอไม่ได้แหละก็ทำไป
ครับ
อืม
แต่คือพอพูดถึงไอ้ตัวสองล้านล้านที่เทียบระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยอยากจะเติมนิดนึงฮะคือผมคิดว่า สิ่งที่ประชาธิปัตย์เดินมาอย่างนี้เนี่ยใช้นโยบายแข่งเนี่ยนะเป็นเรื่องถูกทางแล้ว
อืม
แต่เขาไม่ควรจะใช้แค่นักบัญชีเอาตัวเลขมาบวกกันให้ได้สองล้านล้านแล้วก็คิดมาจากโครงการเอาตัวเลขมาบวกคือมัน
ครับ
มันไม่ใช่การคิดเชิงยุทธศาสตร์
ครับ
อืม
เออมันมันควรจะต้องวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งประเทศบวกเข้าไปกับจินตนาการบวกเข้าไปความเป็นไปได้ต่างๆแล้วก็แล้วก็ว่างเป็นร่างเป็นโครงการออกมา
ครับ
อืม
คิดค้นออกมาแต่สิ่งที่
ครับ
ก็ไม่มีอะไรฮะผมคิดว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้ก็คือการที่มีการอภิปรายกันนะฮะทั้งสวทั้งอะไรเอาคอมเมนต์ของคนอื่นๆมารวมๆกัน
ประชาธิปัตย์ทำยังไม่ทำอย่างนั้น
อืม
แล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็นลักษณะของเชิงตัวเลขอย่าง
ครับ
ถามผมนะครับอย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกว่าไอ้เรื่องของยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่คือมันไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่ได้คิดนะครับเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุข
ครับ
แต่ทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่ปรับโครงสร้างของเศรษฐกิจให้มันเกิดการขยายตัวเนี่ยนะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะไปตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้ได้
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะมองว่าไอ้ตัว คือเราต้องมองเป็นยุทธศาสตร์แล้วครับเราจะลงทุนในทุกอย่างตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้
อืม อืม
จะให้ลงทุนในสาธารณสุขปีละแสนล้านแสนล้านเรื่องนี้แสนล้านแสนล้านเนี่ย
อืม
ตลอดเวลาไม่ได้ครับมันถึงจุดที่ประเทศไทยต้องขยายตัวหนีออกจาก กับดักรายได้ปานกลาง
อืม
นะครับและจะทำยังไงให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันขยายตัวอย่าง
ครับ
มหาศาลรัฐก็จะเก็บภาษีและตอบสนองต่อสวัสดิการสังคมได้มากขึ้นนะฮะวิธีคิดแบบ
ครับ ครับ
charity แบบเนี้ย ผมว่ามันไม่ work แล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็คิดแบบนี้มาโดยตลอดแล้วมันก็ทำให้ประเทศไทยไม่ได้
อืม ครับ อืม
เดินไปไหน
แต่ว่าต่อยอดจากที่อาจารย์วิโรจน์พูดว่าเอ๊ะแล้วทำไมประชาธิปัตย์มาคิดเอาตอนนี้ตอนที่กำลังพูดถึงโครงการสองล้านล้านแล้วตัวเองก็กำลังวิจารณ์สองล้านล้านแล้วก็คัดค้านในโครงการสองล้านล้านแล้วอยู่ก็โผล่ออกมาเป็นไทยเข้มแข็งสองพันยี่สิบ
ครับ คือ
มันมามันมาจากเจตนาที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศหรือมาจากเจตนา
มันมันไม่
ทางการเมืองที่ต้องการที่จะมา
ผมคิดว่าเขาไม่มีไอเดียหรอกครับ ก็คือถ้ารัฐบาลคิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกตัวเองก็ควรจะมีจินตนาการของตัวเอง
ครับ
มีระบบระเบียบวิธีคิดที่ที่คิดว่าดีกว่าเนี่ยออกมาเปรียบเทียบตั้งแต่แรกที่
อืม
รัฐบาลเสนอโครงการนี้มาเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์เยอะ
ครับ
ทีนี้ทำแบบนี้ก็ทำได้พรุ่งนี้ผมก็ทำได้ฮะ
เออ
ผมก็ทำตารางขึ้นมาเปรียบเทียบทั้งสองรัฐบาลเนี่ยทั้งสองพรรคการเมืองแล้วบอกรถไฟผมทำบาทเดียวผมก็ทำได้อย่างเงี้ย
เออ มันมันก็มาจากแสแสดงว่ามันมาจากเจตนาของความรู้สึกเอ่อไม่ได้ตั้งใจที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง พัฒนาประเทศจริงๆสิมัน
ก็
ไม่
เนี่ยฮะ
มาต้องการที่จะบลัฟกันเองระหว่าง
ใช่
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ไหมอย่างนั้น
ตั้ง
พูดดิฮะทำไม
อย่างนั้นมันก็จะเป็น
ทำไมไม่เอาโมเดลที่ตัวเองเที่ยวไปเจรจาในสมัยนั้นมาพูดสิฮะว่าตัวเองไปตกลงกับจีนโมเดลของจีนดีกว่ายังไง
อืม
ถูกกว่ายังไง จีนเขาขออะไรจะ
อ่า
ครับ
ให้อะไร คือไม่ใช่ว่ามาปรับตาม argument ของคนอื่นที่เขาเสนอแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเนี่ยผมคิดว่ามัน
อ่า ครับ อันนี้คือ
มันน่าเบื่อมากอะฮะ
<laughs> มันเป็นเจตนาที่
คือคนเห็นเขาเปิดไทยเข้มแข็ง
ไม่น่าเชื่อมั่น
สองพันยี่สิบ แล้วอย่าไปคิดว่าจะมีการเลือกตั้ง ยุบสภาเร็วๆนี้นะฮะ ผมคิดว่านี่เขาเอาตั้งใจมาเปรียบเทียบกับสองล้านล้านของรัฐบาลเพื่อจะให้เห็นว่าฉันทำได้โดยไม่ต้องกู้
อ่า
รัฐบาลต้องกู้ถึงขนาดสองแสนล้านไอ้สองล้านล้านแต่เขาทำได้โดยไม่ต้องกู้แค่นั้นเองแต่แต่พอเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วมันมันเนียนอ่ะ
ครับ อืม
มันก็บาทเดียวก็ทำได้อย่างอาจารย์วิโรจน์ว่าแหละฮะคือตั้งโครงการมาแล้วก็บาทเดียวแล้วก็เคลมกันไปบัฟกันไปซึ่ง
อ่า อืม ครับเอ๊ะการพัฒนาประเทศของเราเนี่ยถ้าเราไม่กู้เนี่ย เราจะพัฒนาได้ไหมฮะ
มัน
อาจารย์
เป็นไปได้ยากมากฮะแล้วเราก็
เพราะว่ายังไงก็ต้องกู้ใช่ไหมไม่ว่าจะเงินในประเทศหรือนอกประเทศ
แล้วเราก็กู้กันมาเป็นเงินจำนวนมหาศาลมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์แล้วฮะ
อืม
คือมันมันก็เป็นกลไกสำคัญ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเศรษฐกิจที่มีความโดดเด่น
ครับ
นะครับก็คือเป็นเจ้าของเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีความโดดเด่นเหนือ
ครับ
หรือว่าครองความเป็นเจ้าตลาดในสินค้าบางตัวที่ทำให้เราได้รายได้อย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
เราไม่มีนะครับ
ครับ คือคนที่คนที่กินมรดก
แล้ว
มาตลอดเนี่ยนะฮะไม่เข้าใจหรอก
ครับ
เรื่องนี้คนที่กินมรดกผมไม่ได้หมายถึงคุณอภิสิทธิ์อะไรนะฮะ
จริงฮะ
อ่า
คือ รวมๆเนี่ยนะฮะไม่เข้าใจหรอกว่าการทำมาหากินหรือการกู้เนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
สำหรับคนจนเนี่ยนะฮะไม่มีวันมีบ้านถ้าคุณไม่กู้
ครับ
อืมแล้วประเทศเราก็เป็นประเทศที่ไม่ได้รวยขนาดมี
คุณจะเอาเงินที่ไหนมันเป็นก้อน ใช่
มรดกกินนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือมันไม่เจอขุมทองโกโบริแบบถูกหวยเหมือนคุณทักษิณฝันนะฮะตอนนั้นแต่ว่า
อืม
มันจำเป็นต้องกู้ทั้งนั้นแหละฮะแล้ว
ครับ
แล้วนักธุรกิจต่างๆเนี่ยต่อให้มีเงินเป็นแสนล้านที่หนึ่งของประเทศอย่างคุณธนินก็
ก็ต้องกู้ฮะ
อืม
กู้ฮะ
อืม
ไม่มีใครก็ใช้เงิน
อืมอืม
เงินสดหรอกครับ
ครับครับทีนี้ข้อกังวลอันหนึ่งที่จะตามมาก็คือว่าประชาธิปัตย์จะต้องเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ครับ
มาตราหนึ่งหกเก้าใช่ไหมฮะขัดมาตราแปดด้วยอะไรด้วยไม่รู้
ครับ ถ้าถ้าจะให้ดีนะฮะก็ไปไปไปศาลรัฐธรรมนูญยื่นของสองล้านล้านของรัฐบาลใช่ไหมฮะเอาไทยเข้มแข็งเข้าไปด้วยฮะ
ถ้าถ้า
คือให้ให้ศาลออกมาพูดเลยฮะว่าไหนดีกว่ากัน
แต่ของเขาเขาทำเขาทำแต่ของเขาเขาทำในระบบงบประมาณเพราะงั้นศาลอาจจะมองว่าอ่าอันนี้ถูกกฎหมาย
ไม่ฮะ ไทยเข้มแข็งก็ไม่ได้ระบบงบประมาณฮะ
ไม่ใช่ ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้อยู่ในระบบงบประมาณนี่ครับ
อ่า อ่า
ครับ
ที่เขาทำ
ไทยเข้มแข็งเดิมใช่ไหมเขาก็กู้มาเหมือนกัน
ใช้กู้สี่แสนล้านนี่มาเป็นเป็นนอกงบประมาณเลยฮะแล้วก็ทำแบบเอ่อหัวแตกเบี้ยหัวแตกซึ่ง
อ๋อครับ
ปัญหาคือว่าเมื่อวานมันมีข่าวอย่างเงี้ยแล้วก็หุ้นปรากฏว่าตกเลยคือพอ
อ๋อ
มีข่าวว่ายื่นสองล้านล้านไปตีความในศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยปรากฏว่าหุ้นตกเลยอันนี้เป็นการอธิบายของพวกนักเล่นหุ้นนะฮะซึ่งจริง
ครับ อ่า
ครับ
ไม่จริงไม่รู้แต่เขาจะมีคำอธิบายอย่างนี้เสมอ
หมายถึงว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงใช่ไหมอย่างนั้นเหรอ
อ่าเขา
ความเสี่ยงว่าอาจจะขัดรัฐธรรมนูญ
มีความเสี่ยง ครับปัญหาคือว่าพอเราไปเปรียบเทียบถ้าเอาสองล้านล้านไปเปรียบเทียบกับไทยเข้มแข็งไทยเข้มแข็งไม่ขัดรัฐธรรมนูญทำไมสองล้านล้าน ถึงจะขัด
จะไม่ขัด
อ๋อ
ถ้าโดยหลักการโดยโดยเปรียบเทียบโดยมาตรฐานเดียวกันเนี่ยไม่ขัด
ไม่ขัดนะ
แล้วผมคิด
หุ้นก็ควรจะไม่ต้องตกแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญบ้านเราอะฮะ
อืม
ครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ
แต่ตลาด ตลาดเขาจะอ่อนไหวมากครับพี่จอมเพราะว่า
เออเออ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ตกจริง มันก็หมายถึงปัญหาความวุ่นวายทางการเมืองที่จะตามมา
อืม นี่คือสิ่งที่หลายคนกังวลไงว่าสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจะยังไงเพราะว่ามันมีอะไรไม่รู้ทนวงทำนายกันว่า
ใช่ฮะ
อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หลายๆเรื่องที่จะเข้าไปอยู่องค์กรอิสระก็เลยทำให้เฮ้ยมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่านะ
ครับ
อ่า
เอ่อแต่มันยังไม่ได้จบง่ายๆฮะหมายถึงว่าสวเนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะแปล
ครับ
ญัตติแปลงบประมาณตัวนี้ไปยังไงนะเพราะขั้นตอนมันอยู่ที่สว
อืม
ซึ่งเขามีในพอมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันมีกำหนดเวลาชัดเจนว่าสวต้องพิจารณากี่วัน
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนก็คือสวก็จะนำกลับมาถ้ามีการแก้ไขหรืออะไรเขาก็ต้องตั้งกรรมาธิการร่วมแก้ไขกันอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระหว่างนี้ก็อาจจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความ
อืมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นยังอีกอีกสักพักหนึ่งฮะไม่ได้เร็ว
อีกสักพักนะฮะครับ